ถิ่น ซี ที เอช มีผู้รับชมแล้วเนี่ยสามล้านห้าแสนครัวเรือน เพราะฉะนั้นคาดหวังเอาไว้ว่า สาม ปีหลังจากนี้เนี่ยจะมีผู้รับชมมากกว่า เจ็ด ล้านครัวเรือน
แต่สำหรับการทำโมเดลของการทำธุรกิจแล้วก็รวมถึงการถ่ายทอด มันต้องคำนึงถึงการให้ผู้ชมได้ดูกันอย่างกว้างขวางและความจริงก็เป็นเงื่อนไขของพรีเมียร์ลีกด้วย
ค่ะ
นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีข้อที่หนึ่งชัดเจนก็คือมีฟรีทีวีร่วมถ่ายทอดแน่ๆแนวโน้มดูในบางสื่อเห็นว่าจะเป็นช่องสามของเรานี่แหละ
อืม
นะ ก็จะถ่ายทอดสดพรีเมียร์ลีกอย่างน้อยสิบเจ็ดแมตช์
ค่ะ
ซึ่งคุณวิชัยเมื่อวานนี้บอกว่ากรณีฟรีทีวีย้ำก่อนเลยว่าไม่มีจอดำข้อต่อมา การขยายฐานสมาชิกสำหรับการรับชมสามร้อยแปดสิบแมตช์ก็คือครบทุกแมตช์ ซึ่งได้ลิขสิทธิ์มาแทนที่ True Vision เนี่ย คุณวิชัยก็อธิบายว่ามันจะเป็นลักษณะหนึ่งก็คือการใช้เครือข่ายเคเบิลใยแก้วนำแสงที่เรียกว่าไฟเบอร์ออปติก
ค่ะ
ซึ่ง ต้นปีหน้าจะแล้วเสร็จ และสูตรที่สาม คือการเจรจาหาพันธมิตรเพิ่มเติมเพื่อถ่ายทอดออกอากาศในระบบอื่น โดยระบบที่บอกรับเป็นสมาชิก เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยหลักเชื่อว่าระบบของ ซี ที เอช เอง จะเป็นระบบหลักที่ถ่ายทอดทั้งสามร้อยแปดสิบแมตช์แทน True Vision บางแมตช์อย่างน้อยสิบเจ็ดแมตช์จะถ่ายทอดทางฟรีทีวีซึ่งคาดหมายว่าจะเป็นช่องสาม
ค่ะ
อีกบางแมตช์อาจจะเจรจากับพันธมิตรทางธุรกิจซึ่งไม่ปิดกั้นแม้กระทั่ง True Vision
ใช่ ยินดี
แต่จะได้เพียงบางแมตช์ ท่านผู้ชมคงพอนึกออก เพราะฉะนั้นเนี่ยในโมเดลนี้ก็จะทำให้รับชมกันได้อย่างทั่วถึง คุณวัชระวัชรพลเมื่อวานนี้บอกเนี่ยนะว่าคาดว่ารูปแบบการถ่ายทอดสดและการเผยแพร่ภาพจะมีความชัดเจนในต้นปีหน้า แล้วก็ยืนยันว่าคนที่เป็นแฟนพรีเมียร์ลีกไม่ต้องตกใจ
ครบแน่นอน สามร้อยแปดสิบ นัดนะคะ แล้วก็จะต้องมีการถ่ายทอดในฟรีทีวีตามกฎของพรีเมียร์ลีกอย่างที่คุณสรยุทธ์บอกก็คืออย่างน้อย สิบเจ็ด แมตช์ต่อฤดูกาล
นี่แหละฮะ
ไม่มีปัญหาจอดำแน่นอนยืนยันนะคะ
แต่แน่นอนคนที่ติดตามพรีเมียร์ลีกชนิดเป็นแฟนประจำเนี่ยผมก็คนหนึ่ง ก็จะอุ๊ยแล้วจะทำยังไงใช้ชีวิตกันยังไง
เออ
นะฮะเพราะว่าก็ติด True Vision มาตลอดถูกไหมฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็รอดูว่าต้นปีหน้าเขาจะวางรูปแบบเสร็จว่าจะออกมายังไง True Vision เองเมื่อวานนี้คุณสุภชัยเจียรวนนท์ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร True Vision จำกัดก็ขออภัยสมาชิก ของ True Vision ที่ต้องผิดหวังในเรื่องการรับชมพรีเมียร์ลีกผ่าน True Vision คุณสุภชัยก็บอกนะฮะก็ลูกผู้ชายว่าเรียนสมาชิกว่ายังสามารถชมพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้จนจบตามปกติ นะฮะแล้วก็ยังจะสามารถชมรายการกีฬาระดับโลกอื่นๆรวมถึงบันเทิงสารคดีสาระความรู้อีกมากมาย True Vision จะจัดสรรงบประมาณลงเพิ่มเติมเพื่อไปซื้อและพัฒนารายการด้านอื่นๆนอกเหนือจากพรีเมียร์ลีก เพื่อมามอบให้กับสมาชิกให้คุ้มค่าโดยเร็ว โดยการประมูลที่ว่านี้ True Vision ก็ยอมรับว่า ไม่สามารถที่จะสู้ราคา ในแง่ที่เอามาคำนวณถึงโมเดลทางธุรกิจแล้ว
ค่ะ
ก็ยอมรับยอมรับเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมคุณสุภชัย บอกว่าราคามันสูงเกินความสามารถ แต่ขณะเดียวกันต่อไปโมเดลธุรกิจของ True Vision เองก็ต้องไม่พึ่งพาเฉพาะพรีเมียร์ลีก
อืม
ต้องยอมรับว่าพรีเมียร์ลีกเป็นรายการที่ทำให้ผู้คนยอมควักกระเป๋าสตางค์จ่ายเพิ่ม แล้วก็เป็นลิขสิทธิ์ น่าจะเป็นลิขสิทธิ์ของรายการไม่แต่เฉพาะกีฬาที่แพงที่สุดในโลก เดี๋ยวประกาศราคาออกมาผมว่าช็อกกันเป็นแถว
ค่ะ
เชื่อไหมฮะ เพราะฉะนั้น True Vision ก็เตรียม การดำเนินการต่อไป อาร์ เอส ก็ยอมรับแต่โดยดีเมื่อวานนี้
ใช่บริษัท อาร์ เอส จำกัดมหาชนโดยคุณพรพันธ์เตชรุ่งชัยสกุลนะคะประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการก็บอกว่าก็ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ชนะการประมูลด้วยเพราะว่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดรายการเนี่ยถือว่าเป็นสุดยอดคอนเทนต์กีฬาของโลกอีกหนึ่งรายการนะคะ อาร์ เอส เนี่ยตอนที่ตัดสินใจเข้าร่วมประมูลวางรูปแบบการทำธุรกิจเอาไว้ชัดเจนคือเป็นตัวกำหนดต้นทุนค่าลิขสิทธิ์เลยว่าไหวที่เท่าไหร่ก็เชื่อว่าจะสามารถทำตลาดได้แต่พอผลออกมาราคาประมูลเข้าไปเนี่ยมันต่ำกว่าผู้ชนะก็หมายความว่าแต่ละผู้ประกอบการก็น่าจะมีโมเดลธุรกิจที่วางเอาไว้ต่างกันนะคะการที่
ครับ
อาร์ เอส ไม่ได้ลิขสิทธิ์พรีเมียร์ลีกมาบริหารคุณพรพันธ์บอกว่าก็ไม่ได้ส่งผลใดๆกับธุรกิจปัจจุบันเพราะว่ามองว่ามันเป็นอีกแค่หนึ่งโครงการพิเศษที่แยกออกมาเท่านั้นเอง
ครับ มีรายงานล่าสุดนะฮะว่า ซี ที เอช เจ้าของลิขสิทธิ์ใหม่ในพรีเมียร์ลีกอีกสามฤดูกาลถัดไปอาจจะเตรียมแพ็กเกจเอาไว้สำหรับการที่ท่านผู้ชมจะต้องเพิ่มอีกสักกล่องในบ้าน เอาไว้ในสี่ สี่รูปแบบสี่แพ็กเกจ แล้วก็ดูเหมือนจะยืนยันว่าสูงสุดไม่เกินห้าร้อยบาทต่อเดือนซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นก็ถูกนะฮะ อ่ะ อ่ะผมไปตัดสินไม่ได้ให้ท่านผู้ชมใช้วินิจฉัยดีกว่า พอเห็นภาพนะครับ ช่วงหน้ากลับมาว่ากันต่อนะฮะ มีเรื่อง ของหนุ่มวัยยี่สิบปีที่อุดรธานี อ้วนจนน่าตกใจนะฮะ
สองร้อยห้าสิบกิโลกรัมอะค่ะ
สองเพศด้วยอ่ะ สองเพศด้วยนะฮะเดี๋ยวกลับมาฮะ
โอ้
ยืนทีนี้
อายืนลูกอายืน
ยืนถ่ายรูปนะลูกนะ
เออ
เรื่องเล่าเช้านี้ เจ็ดนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีนะครับเวลาช่วงนี้มีเรื่องหนึ่งตำรวจสนชนะสงครามจับหนุ่มคนหนึ่งอ้างว่าเป็นอาสาสมัคร
อืม
แต่ตะเวนทุบกระจกรถ ผมกำลังบอกว่าขณะนี้ภัยคุกคามใหญ่ถ้าท่านผบตรอดุลแสงสิงแก้วท่านดูอยู่
ค่ะ
ภัยคุกคามใหญ่ในขณะนี้ข้อหนึ่งก็คือคนร้ายตะเวนทุบกระจกรถ
ใช่
โจรกรรมทรัพย์สินในรถ มันเยอะจริงๆมีไม่เว้นแต่ละวันวันหนึ่งหลายๆรายอันนี้จับได้รายหนึ่ง
ใช่แม้กระทั่งที่พลุกพล่านเนี่ยก็ก่อเหตุกันนะคะล่าสุดเนี่ยจับกุมนายยุคนเสกสรรหรือว่าปอกันเกิดผลอายุสามสิบห้าปีค่ะของกลางก็คือรถกระบะมิซูบิชิไซโคลนสีดำแล้วก็ติดแผ่นป้ายทะเบียนปลอมมีเสื้อมูลนิธิร่วมกตัญญู
นั่นไงอ้างมูลนิธิไง
ใช่อ้างว่าตัวเองเป็นมูลนิธิแล้วก็ขับรถคันนี้เนี่ยนะคะตระเวนไปตามที่ต่างๆใช้เป็นพาหนะในการก่อเหตุทุบกระจกรถแล้วก็โจรกรรมของที่อยู่ในรถค่ะวันที่สี่พฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เองผู้ต้องหาคนนี้ขับรถมูลนิธิมามาก่อเหตุลักรถ ที่เป็นรถกระบะนะคะของคุณวลัยมณีไพโรจน์จอดเอาไว้หลังอนุสรณ์สถานสิบสี่ตุลาแล้วก็หลบหนีไป ตอนแรกก็ยังให้การปฏิเสธอยู่ให้การวกวนบอกตัวเองเนี่ยเป็นร่วมกตัญญูมีหน้าที่มีหลักฐานชัดเจนปรากฏว่ากล้องวงจรปิดไม่พ้นนะคะตอนที่เขากำลังก่อเหตุอยู่อะมัดตัวเลยใช่ทุบกระจกค่ะแล้วก็เอาทรัพย์สินในรถไปเดี๋ยวก็ขยายผลต่อนะคะว่ามีกลุ่มก้อนแก๊งยังไงบ้าง
ทุบกระจกจริงๆเลยใช่ไหมฮะ เสียดายไม่มีภาพวงจรปิดให้ดู
ค่ะ
นะฮะ คือ อันนี้เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นภัยที่ใหญ่เหลือเกินตอนนี้มันแพร่ระบาด แล้วมันแป๊บเดียวเนี่ยคนร้ายมีวิธีงัดยังไงกระจกพรวลงไปหลุดลงไปทั้งบานเนี่ย
แล้วสัญญาณการขโมยก็ไม่ดังด้วย
แล้วก็ไม่ต้องเปิดประตูเอื้อมตัวเข้าไปหยิบกระป๋องกระเป๋าทรัพย์สินในรถมันเยอะเป็นดอกเห็ดจริงๆฮะท่านผบตรท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
เคารพธงชาติแล้วเดี๋ยวกลับมาครับ เรื่องเล่าเช้านี้นะครับแปดนาฬิกาหนึ่งนาทีว่ากันต่อเลยนะครับนักข่าวของเราที่อุดรธานีรายงานว่าพบเด็กอ้วนความจริงก็ไม่ใช่เด็กแล้วล่ะอายุสองร้อยห้าสิบอ่าขออภัยน้ำหนักสองร้อยห้าสิบกิโล
อายุยี่สิบ
แม่ออกมาวิงวอนขอให้ช่วยเหลือ คนอ้วนคนนี้ชื่อนายสมคิดเจริญศรีอายุยี่สิบเป็นชาวอำเภอเมืองอุดรอ้วนผิดปกติ ท้องเนี่ยยื่นออกมาอย่างที่เห็นหน้าอกก็ใหญ่แขนและขาก็โตน้ำหนักรวมกว่าสองร้อยห้าสิบกิโล ลำบากในการใช้ชีวิตและไม่ได้เรียนหนังสือ สมคิดเจริญศรีหรือบอยบอกกับนักข่าวของเราว่าทุกวันนี้ลำบากนอนก็ไม่ได้ต้องนั่งนอนนะฮะคือเอนนอนไม่ได้
คือนั่งหลับอ่ะอืม
นั่งนอน เดินก็ไม่ไหวลำบาก อยากหาย
ไกลไกลบ่อย
แม่ชื่อสายยาเจริญศรีอายุห้าสิบแปดปีบอกว่าตั้งแต่เกิดลูกชายก็เหมือนคนปกติแต่พออายุสิบสามเป็นต้นมาอาการอ้วนขึ้นและนมโตเหมือนเป็นผู้หญิงอ้วนขึ้นเรื่อยๆทุกปี สองเดือนที่ผ่านมาบริเวณท้องโตและบริเวณก้นยื่นออกมาอย่างมาก บอยยังมีโรคประจำตัวคือโรคเบาหวานด้วยเคยไปหาหมอหมอบอกว่าเป็นโรคเพศกำกวม
คือมีทั้งฮอร์โมนเพศหญิงแล้วก็ฮอร์โมนเพศชายอะค่ะ
จำได้ใช่ไหมมีอยู่คนหนึ่งที่ลำปาง
จำได้
เพศกำกวมนั่นแหละ
ค่ะ
ก็แปลว่ามีสองโรคคือหนึ่งอ้วนอย่างหนักเลย สองก็คือเพศกำกวม
เพศกำกวม คือมีฮอร์โมนทั้งสองเพศเลยนะคะ
แม่ก็บอกไม่มีเงินรักษา ฟังเสียงแม่กับบอยดูก็แล้วกันฮะ
ถ้าเป็นถ้าแยกเพศเสร็จแล้วเขาจะผ่าตัดให้
ผ่าเลยลูกถ้าหายอ่ะ
เขาจะผ่าตัดให้ถ้าถ้าแยกเพศเสร็จ ถ้ารักษาต่อเนื่องกันนะอันนี้ยังไม่เกิดขึ้นเนี่ย ถ้าเป็นผู้ชายเขาก็จะผ่าลูกอัณฑะออกให้ถ้าถ้าถ้าแยกเสร็จแล้วรู้ว่าเป็นผู้ชาย
อืม ครับ
ถ้าเป็นเพศผู้หญิงเขาก็จะผ่าให้เป็นมีประจำเดือนออกมา
อ๋อนี่เขาเรียกว่ากำกวม
จ้า
แล้วคุณแม่อยากจะให้หน่วยงานหรือใครช่วยยังไงบ้างครับ
อยากให้ช่วยรักษาหายพวกนี้นะคะพวก อันที่เกิดขึ้นมาใหม่ๆหมอโรงพยาบาลมาดูเขาก็บอกว่าสรุปให้เป็นโรคอ้วนก่อน
อืม
จะเอาเข้าไปรอบนี้นะ
คือลำพังเราเรามีเงินพอที่จะไปรักษาน้องเขาไหม
โอ้ยไม่มีหรอกกินไปวันๆไม่มีมีแต่
ทำไมครับ
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานแล้วก็ให้มีแต่ลูกส่งมาให้กินถ้าลูกไม่ส่งมาให้กินก็ไม่ได้กิน
แม่ แม่แม่ทำอาชีพอะไร
เลี้ยงหลานเฉยๆ
ผมอ้วนผมอยากขอความช่วยเหลือหน่อยครับ
ผมอยากหาย
ผมมีหาย
บอยอ้วนอย่างนี้บอยลำบากอะไรบ้างลูกเล่าให้ฟังหน่อย
ลำบากยังไงลูกไปไม่ได้
เหนื่อยครับ
เออเหนื่อยเหนื่อยมาก
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยไหนลูก
เหนื่อยมากครับ
เหรอ
ยามเวลาเดินครับ เหนื่อยก็ แล้วก็ได้นั่งพัก
เวลานอนนอนลำบากไหม
นั่งเลย
ไม่ครับไม่
นั่งหลับ
ไม่ลำบากบางบาง
ไม่ลำบากนั่งหลับ
บางครั้งมันก็นอนตะแคงครับ
เออ
นอนใส่หมอนตะแคง
ปวดไหมลูก
เป็นแผลเนี่ยแหละ
ปวดเนื้อปวดตัวไหม
บอครับ
เจ็บอันไหนมากที่สุดปวดอะไรเจ็บไหนเจ็บตรง
ท้องท้องท้องแข็ง
ท้องแข็งเหรอ
ครับ
กินข้าวได้ไหมบอย
ได้อยู่ครับ
น่าสงสารนะ
คือ
ขาลงลูกเอา
โทษนะฮะคือหน้าอกเนี่ยเป็นลักษณะหน้าอกผู้หญิงเลยนะฮะ
ใช่มันไม่ใช่จากการอ้วนแล้วมันย้อยลงมาแบบนั้นนะคะดูมันดูเป็นของ
เป็นหน้าอกแบบผู้หญิงเพราะว่าเธอเป็นโรคเพศกำกวมคือสองเพศด้วยเนี่ยนะฮะ
อืม
เมื่อย
เอาเมื่อย
ค่ะขันยืนขันนั่งย่างเราเมื่อยหลาย
ยืนก็เหนื่อยแล้วนะคะ
ท่านผู้ชมบอกผมมากันแล้วกันนะฮะกับน้องไบร์ทเนี่ยผ่านหน้าจอนี่แหละว่าจะยังไงดีฮะโอ้โห
ท้องใหญ่มาก
เอาท่านผู้ชมฮะว่ากันต่อท่านผู้ชมเลือกที่สุดของข่าววันนี้เข้ามาเลยนะครับผ่านหน้าจอของเรานะฮะ เอส เอ็ม เอส ก็มีเสื้อแฟนข่าวเรื่องเล่าเช้านี้ ดอท คอม นับกันตั้งแต่แปดโมงละ
ค่ะ
สิบท่านเลยนะฮะจนจบรายการ เป็นเสื้อยืดอย่างที่เห็น
ใช่
วงเล็บว่า
ที่สุดค่ะ
หลายท่านรู้แล้วนะฮะ อีกสักเรื่องหนึ่งน้องไบร์ท
ค่ะ
ที่อุดรธานีเหมือนกันแต่นี่เป็นกรณีของการจับหนุ่มคนหนึ่งหน้าตาเหมือนปาเกียวอ่ะ
ใช่เหมือนแมนนี่ปาเกียวนะคะ
ยังไงกันเนี่ยอุ้ย
ที่เป็นนักชกมวยเหมือนไหมคะคุณผู้ชมนายคนนี้ชื่อนายปิยะหรือว่าเชียนสร้อยทองค่ะเป็นผู้ต้องหาค้ายาบ้าจับกุมได้พร้อมของกลางคือยาบ้าหกร้อยสามสิบห้าเม็ด
นี่ตั้งใจจะทำหน้าเหมือนปาเกียวด้วยเชื่อไหมดูหนวดดูผมอ่ะ
เออคือไว้แบบเหมือนเป๊ะเลยนะคะตัวเขาเนี่ยเปิดหอพักอาศัยอยู่กับแฟนสาวหน้ามหาวิทยาลัยเอกชนเลยขายยาบ้าให้กับนักศึกษาทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายตำรวจก็ไปล่อซื้อแล้วก็จับกุมได้ทีนี้ในระหว่างที่มาแถลงข่าวเนี่ยค่ะที่เห็นเขาอมยิ้มเนี่ยนะคะเป็นเพราะว่าทั้งตำรวจทั้งนักข่าวพากันแซวเขาว่าเอดูไปดูมาหน้าเหมือนปาเกียวเหมือนกันนะเนี่ย
แล้วยังไง
เขาก็เลยยิ้มแบบเขินๆเหมือนไหมคะ
นั่นนะท่านผู้ชมดูฮะ
<laughs> แล้วพอถามว่าเคยชกมวยไหมเขาบอกว่าไม่เคยเคยแต่ขายยาบ้าเท่านั้น
อ๋อบาเกียวเดือดร้อนนะเนี่ย
เออแต่เขาก็เล่าต่อนะคะเขาบอกว่าเป็นเพราะว่าเขาหน้าเหมือนปาเกียวนี่แหละเลยมีทั้งสาวไทยแล้วก็สาวฝรั่งมาติดพันจำนวนมากเขาเคยมีภรรยาเป็นชาวต่างชาติติดอกติดใจแล้วก็รักในตัวเขาขนาดซื้อรถยนต์คันหนึ่งให้เลยคันที่ถูกยึดนี่แหละ
แล้วยังไงต่อ
คือชาวต่างชาติท่านนั้นที่เป็นสุภาพสตรีเนี่ยซื้อให้อืมแล้วก็ให้เงินใช้จ่ายรายเดือนด้วยตำรวจก็เลยบอกว่าอ้าวดูก็น่าจะสบายนะมีเงินใช้ประจำเดือนมีรถขับด้วยเขาบอกเงินมันไม่พอใช้เพราะว่าเขาต้องไปเลี้ยงภรรยาซึ่งเป็นนักศึกษาอีกสองคนก็เลยต้องไปขายยาบ้าเพิ่ม
คันที่ถูกจับเนี่ยนะ ฮะ ฟังเพลินๆอีกทีสิ
คือชีวิตน่าจะสบายมีรถมีเงินใช้รายเดือนใช่ไหมคะแต่เขาบอกว่าเงินไม่พอใช้
มีมีภรรยาฝรั่ง
ภรรยาฝรั่งเนี่ยซื้อรถให้ให้เงินใช้รายเดือนด้วยแต่เขาบอกเงินเขาไม่พอใช้เพราะว่าเขาต้องไปเลี้ยงภรรยาคนไทยเป็นนักศึกษาอีกสองคนเลยต้องไปขายยาบ้าเพิ่ม
ฮะ ไม่มีเสียงเหรอ แต่เหมือนจริงนั่นน่ะ
ค่ะ
เออขายยาบ้าประหลาด ท่านผู้ชมฮะที่จังหวัดตาก